ในมือของผมนี่คือผลิตภัณฑ์นมถั่วระดับพรีเมียมตัวแรกสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานที่ชื่อว่า HeviSure Gold ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ป่วยเบาหวานที่ขายดีที่สุดในปัจจุบันครับ ร่างกายของผู้ป่วยจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด หลังจากการใช้ สิบ วันแรกอาการต่างๆ เช่น กระหายน้ำ หิวอยากกินของหวานจะลดลง หลังจากผ่านไป ยี่สิบ วัน อาการชาตามแขนขาทุกเช้าและช่วงกลางคืนก็จะหายไปครับ ผู้ป่วยจะนอนหลับได้ดีขึ้น สุขภาพดีขึ้น และมีความสุขกับชีวิต โดยทำให้น้ำตาลในเลือดคงที่อยู่ในเกณฑ์ ห้าถึงหก มิลลิโมลต่อลิตร หลังจากผ่านไปเพียง สามสิบ วันของการใช้
HeviSure Gold เป็นผู้ช่วยชีวิตของผมให้กลับมาแข็งแรง เดินเหินได้ ไม่เช่นนั้นนะนะ ผมคงต้องนอนติดเตียงไปตลอดชีวิตแล้วครับ ผมนะเป็นโรคเบาหวานมากว่า สิบ ปีแล้วครับ เมื่อก่อนผมอ่อนแอมาก รู้สึกเหนื่อยง่าย แล้วก็เฉื่อยชาอยู่ตลอดเวลา ผมยังมีโรคแทรกซ้อนจากหลอดเลือดที่ทำให้เท้าของผมเจ็บชา ลงน้ำหนักก็ไม่ได้ เดินก็ไม่ได้ ได้แต่นอนอย่างเดียว แต่ตั้งแต่ได้ทาน HeviSure Gold อาการของโรคก็ค่อยๆลดลง เท้าก็ไม่ชาเหมือนก่อนครับ ขาก็เริ่มหาย ร่างกายก็แข็งแรง ตอนเนี้ยผมไปซื้อนมเองได้แล้วครับ
ทาน HeviSure Gold มาได้สองกระป๋องแล้วล่ะค่ะ รู้สึกว่าอาการที่เคยเป็นตอนกลางคืนเนี่ยลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ คือเมื่อก่อนเนี้ยเราจะปัสสาวะตอนกลางคืนบ่อยมาก คืนหนึ่งเนี่ยก็ ห้าถึงหก ครั้งเลยค่ะ แล้วก็นอนหลับยากด้วย แต่ตั้งแต่ได้ทาน HeviSure Gold กระป๋องนี้ไปนะคะ รู้สึกว่านอนหลับง่ายขึ้น ตื่นมาก็สดชื่น อารมณ์ดีขึ้นด้วยค่ะ
อาการต่างๆดีขึ้น เช่น กระหายน้ำ ช่วงกลางคืนนอนไม่หลับ ชาตามแขนขาก็ล้วนบรรเทาลง ค่าดัชนีน้ำตาลในเลือด ค่าน้ำตาลสะสม ฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี ถูกควบคุมให้อยู่ในระดับที่ปลอดภัย หลังจากผ่านไปเพียง สามสิบ วันครับ นี่คือผลการทดสอบที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิภาพ โดย American Academy of Nutrition ดังนั้นข้อสรุปข้างต้นจึงถูกต้องและสมบูรณ์ครับ HeviSure Gold จึงช่วยผู้ป่วยโรคเบาหวานลดความเสี่ยงของภาวะแทรกซ้อนของหัวใจ ไตวาย ตามัว หลอดเลือดหัวใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
จริงหรือไม่เบาหวานรักษาหายขาดได้
โรงเรียนเบาหวานวิทยาที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมามีกลไกที่น่าสนใจยังไงนะคะ จึงสามารถทำให้ผู้ป่วยเบาหวานหายขาดแล้วก็ไม่ต้องกินยาได้ถึง สามสิบเอ็ด คน ติดตามทั้งหมดจากรายงานค่ะ
ผมไม่ต้องกินยาแล้วครับ ความรู้ที่สำคัญที่จะรับไปจากโรงเรียนเบาหวานก็คือ ลดแป้ง น้ำตาลนะครับ แล้วก็รวมถึงรวมรวมถึงว่าอาหารที่ผลิตจากแป้งนะครับ
ถ้าเรา หันมาเน้นที่ตัวที่อาหารที่กินแล้วกลายเป็นน้ำตาลได้ง่ายคือคาร์โบไฮเดรตเนี่ยมันจะทำให้บอลดีขึ้นเร็ว แล้วก็ ตัวชี้วัดอื่นๆก็ดีขึ้นทั้งด้านของสุขภาพโดยรวมผล การเจาะเลือด ที่แสดงถึงการอักเสบในร่างกายไขมันในเลือดมันดีขึ้น ไปในทิศทางเดียวกันแล้วก็ที่สำคัญคือมันดีขึ้นจนถึงระดับที่หยุดยาได้ครับ